ดีค่ะนภัสธนันท์ โรจนสารัมภกิจนะคะ ประจำร้าน Best Mobile อำเภอท่าชนะนะคะ วันนี้จอยจะมาแนะนำสินค้า AI ตัว OT ตัวใหม่กันนะคะของแบรนด์ Realme ค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือ Smart Watch 2 Pro นะคะ เป็น Smart Watch ตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาสดๆ ร้อนๆเลยนะคะ วันนี้จอยจะมาแนะนำการใช้งานนะคะ อันดับแรกค่ะ เราจะต้องดาวน์โหลดแอป Realme Link นะคะ บนตัวเครื่องก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราดาวน์โหลดแอปมาแล้วนะคะ แอปจะชื่อว่า Realme Link ก็คือตัวนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็เข้าแอปไปนะคะในตัวเครื่องนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะ เรานำตัวนาฬิกาของเราออกมาเลยค่ะ นะคะ แล้วก็ทำการเปิดเครื่องค่ะ กดแช่ทิ้งไว้นะคะ หลังจากเปิดเครื่องแล้วนะคะ หน้าจอติดจะให้เราเลือกภาษาค่ะ เราก็เลื่อนหาภาษาที่เราต้องการกดตกลงนะคะ จะขึ้นหน้าจอสแกน QR code ค่ะ เพื่อให้เราทำการเชื่อมต่อนะคะ เราก็กดไปที่หน้าจอโทรศัพท์ของเรานะคะทำการสแกน QR code ของตัวเครื่องของเราได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเมื่อค้นหาเจอแล้วนะคะ เรากดยอมรับขอเชื่อมต่อบนตัวเครื่องได้เลยนะคะ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วตัวเครื่องโทรศัพท์ของเราจะขึ้นให้จับคู่ค่ะ เพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างเมื่อเชื่อมต่อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นสำเร็จแบบนี้ค่ะ เรามาเริ่มต้นการใช้งานต่อได้เลยนะคะ หลังจากที่เราเชื่อมต่อกันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาดูจุดขายนะคะของตัวนาฬิกา Realme Watch 2 Pro ของเรากันบ้างนะคะ จุดขายจุดที่ 1 ค่ะ ตัวนี้นะคะจะสามารถมาในส่วนการเลือกหน้าปัดหน้าจอค่ะ เป็น Live Watch Face นะคะ คืออะไร เป็นหน้าจอแบบเคลื่อนไหวค่ะ สามารถตั้งได้ 3 แบบวิธีการทำก็คือ กดแช่นะคะที่หน้าปัดของเรานะคะ ที่เรามีอยู่แล้วนะคะ หลังจากเรากดแช่ไว้แล้วค่ะ เราเลื่อนค่ะ รูปภาพที่เราชอบเป็น Live Watch Face นะคะ มี 3 แบบด้วยกันนะคะ สมมุติว่าเราเอาตัวนี้ค่ะ เราก็จะสามารถได้หน้าจอเป็น Live Watch Face สวยๆ มาใช้งานกันได้นะคะ ต่อมานะคะเป็นจุดเด่นที่ 2 กันค่ะ เป็นโหมดการออกกำลังกายนะคะ ตัวนี้ค่ะจะมีให้ถึง 90 โหมดใน Realme Link เลยนะคะ เราสามารถเลือกโหมดที่ชื่นชอบได้ถึง 15 โหมด แล้วก็ 3 แบบด้วยกันนะคะ พร้อมกับ Dual GPS นะคะ เพื่อบันทึกข้อมูลการออกกำลังกายของเราได้อย่างแม่นยำนะคะ โดยเข้ามาที่หน้าจอนะคะ ไปที่ตั้งค่าค่ะ เลือกโหมดการออกกำลังกายนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราเลือกโหมดต่างๆ ได้เลยค่ะ ที่เราชื่นชอบนะคะ เมื่อเราเลือกโหมดต่างๆ ที่เราชื่นชอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็ออกมาด้านนอกกดเสร็จสิ้นนะคะ เมื่อเราบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาที่ตัว Realme Watch 8 Pro ของเรานะคะ ตัวนี้เราก็มาปัดหน้าจอค่ะ เปิดหน้าจอของเราก่อนนะคะ แล้วปัดหน้าจอขึ้น เลือกโหมดการออกกำลังกายค่ะ หลังจากนั้นเลือกกีฬาที่เราชื่นชอบนะคะ แล้วกดเริ่มค่ะ หลังจากเริ่มแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่การประมวลผลนะคะ การ ออกกำลังกายของเรานะคะ ว่าใช้เวลานานแค่ไหนนะคะ ใช้ระยะทางเท่าไหร่นะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราใช้งานแล้วเราอยากจะหยุดการใช้งานนะคะ ให้เรากดปุ่มด้านข้างหนึ่งครั้งนะคะ แล้วกดหยุดค่ะ นะคะ แล้วกดออกค่ะ ก็จะบอกข้อมูลบนตัวเรือนนาฬิกา ส่วนที่หน้าจอของเรานะคะ เราก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้นะคะ ถ้ากรณีเขาซิงข้อมูลเสร็จแล้วสามารถเข้ามาดูข้อมูลต่างๆ ที่เราออกกำลังกายได้เลยค่ะ ต่อมานะคะสำหรับจุดขายจุดที่ 3 ของเรากันบ้างนะคะสำหรับ Realme Watch 2 Pro ของเราตัวนี้นะคะ แบตเตอรี่ค่ะจะสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 14 วันนะคะ โดยที่สามารถเปิดฟังก์ชันทุกฟังก์ชันบนตัวเครื่องได้เลยนะคะ โดยวิธีการทำโหมดประหยัดพลังงานของเราก็คือให้เราเลื่อนนะคะไปทางด้านขวานะคะ เปิดโหมดประหยัดพลังงาน ตัวเครื่องจะถามหาว่าเปิดโหมดประหยัดพลังงานหรือไม่นะคะ ให้เรากดตกลงค่ะ เมื่อเรากดตกลงแล้วหน้าจอเราจะเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานนะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าเราไม่ต้องการใช้โหมดประหยัดพลังงานแล้วนะคะ ให้เรากดแช่ที่ปุ่มทางด้านข้างนะคะ หลังจากเรากดแช่แล้วจะมีสีเขียวๆขึ้นค่ะ เรารอให้จบเป็นวงกลมนะคะ ก็จะออกมาจนอยู่ในโหมดปกตินะคะ ต่อมานะคะเป็นจุดขายจุดที่ 4 ของเรากันบ้างนะคะสำหรับ Realme Watch 8 Pro ของเราสามารถควบคุมกล้องชัตเตอร์ได้ด้วยนะคะ เราก็จะไม่กังวลเวลาเราจะไปถ่ายรูปแล้วก็ต้องตั้งมือถือของเราไกลๆนะคะ วิธีการตั้งค่าเราต้องมาที่ตัวสมาร์ทโฟนของเราก่อนนะคะ เข้าไปที่เมนูค่ะด้านข้างนะคะ หาเมนูว่าตัวควบคุมกล้องนะคะ แล้วก็เปิดค่ะ หลังจากเมื่อเปิดเมนูเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องมาที่ ตัวสมาร์ทวอทช์ของเรานะคะ แล้วไปที่เมนูปัดขึ้นค่ะ หลังจากปัดขึ้นนะคะ เราหาเมนูที่เขียนว่ากล้องค่ะ ก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างกลมๆแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็เข้ากล้องโทรศัพท์มือถือของเราเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็กดชัตเตอร์ได้เลยค่ะ เรามาที่คำว่ารูปถ่ายอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ สมมุติว่าเราจะถ่ายน้องอ้ำเนาะ เรากดชัตเตอร์บน Realme Watch ของเรานะคะ แค่นี้เองค่ะ เห็นไหมคะว่าง่ายมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะ นอกจากการควบคุมกล้องแล้วนะคะสำหรับ Realme Watch 2 Pro ของเรายังควบคุมเพลงได้ด้วยนะคะ โดยอันดับแรกค่ะ เราต้องมาที่ เมนู Realme Link ของเราก่อนนะคะ แล้วก็ไปที่การตั้งค่าค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เราเลื่อนหาเมนูที่เขียนว่าระบบควบคุมการเปิดเล่นเพลงค่ะ แล้วเราก็เปิดค่ะ เมื่อเปิดแล้วนะคะ เราก็มาที่ สมาร์ทวอทช์ของเราค่ะนะคะ เลื่อนปัดขึ้นไปข้างบนค่ะ แล้วก็หาเมนูที่เขียนว่าเพลงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเปิดเพลงบนตัวสมาร์ทโฟนนะคะ เมื่อเราได้มาอยู่ที่หน้าจอ YouTube ของเราแล้วนะคะ เราก็เข้าไปที่หน้าเพลงของตัวที่เราตั้งค่าไว้เมื่อสักครู่ค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ หลังจากกดเข้าไปแล้ว ตัวเครื่องเรายัง stop อยู่นะ เรากดเล่นเลยค่ะ เห็นไหมคะ เพลงก็จะดังขึ้นมาเลยเนาะ กดหยุดค่ะ นะคะ ตรงนี้ค่ะ จะเพิ่มความสะดวกสบายกับเราได้มากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นจุดขายสุดท้ายของเราค่ะ ตัวนี้นะคะ กรณีเราต้องการให้แอปพลิเคชันต่างๆอะค่ะ มีการแจ้งเตือนบน Realme Watch 2 Pro ของเรานะคะ เราสามารถใช้วิธีการตั้งค่าได้ง่ายๆเลยนะคะ โดยอันดับแรกค่ะ เรามาที่ สมาร์ทโฟนของเราก่อนนะคะ ไปที่เมนูค่ะ Realme Link นะคะ แล้วก็กดเข้าไปค่ะ ไปที่ตัวตั้งค่านะคะ เข้าเมนูการแจ้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เปิดการแจ้งค่ะ และเราต้องการให้แอปไหนค่ะ มีการแจ้งเตือนนะคะ เราก็เปิดแอปนั้นเลยค่ะ เราสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ อย่างเช่น Facebook Line ข้อความนะคะ หรือธนาคารต่างๆได้นะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็จะไปโชว์บน Realme Watch 2 Pro ของเราเช่นกันนะคะ ทำให้เราไม่พลาดการติดต่อสื่อสารสำคัญสำคัญค่ะ แล้วต่อมาวิธีที่2นะคะ นอกเหนือจากการตั้งค่าบน แอปแล้วนะคะ เราสามารถเข้าไปที่การตั้งค่าบนตัวเครื่องค่ะ แล้วเลื่อนไปที่เมนูนะคะ การแจ้งเตือนและแถบสถานะค่ะ แล้วก็ไปที่เมนูการจัดการการแจ้งเตือนค่ะ เปิดแอปพลิเคชันที่เราต้องการให้มีการแจ้งเตือนให้เป็นสีฟ้าๆนะคะ สามารถเปิดหรือปิดก็ได้นะคะ วิธีนี้ก็สามารถทำให้ Realme Smart Watch ของเราตัวนี้ค่ะ แจ้งเตือนได้เช่นกันนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ Realme Smart Watch 2 Pro ของเราตัวใหม่ตัวนี้นะคะ เหมาะกับการใช้งานสำหรับลูกค้าที่รักสุขภาพ ชอบความสะดวกสบายนะคะ แล้วก็มีความแม่นยำทางด้าน GPS นะคะ หน้าจอของเราใหญ่มากๆเลยนะคะ แนะนำนะคะให้มีไว้เป็นครอบครองนะคะ ช่วงนี้ช่วงโควิดระบาดนะคะ ตัวนี้ตรวจค่าออกซิเจนนะคะ สามารถดูแลสุขภาพของเราได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้จอยขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ